สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Compete ยี่สิบห้า ครั้งที่แล้วเราแนะนำการใช้งานของเครื่องพิมพ์บัตร HiTi CS สองร้อย อี กันไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาสอนการใช้งานของโปรแกรม Card Desiree กันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาค่ะ หน้าตาของโปรแกรมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราคลิกเลือกไปที่ Font Size ค่ะ ซึ่งในส่วนนี้เราสามารถกำหนดได้ว่าจะพิมพ์บัตรเป็นแบบแนวนอนหรือแนวตั้งค่ะ ด้านซ้ายจะเป็นแถบเครื่องมือที่ใช้งาน เมื่อเลือกเครื่องมือที่จะใช้งานจะขึ้น Property ของเครื่องมือทางด้านขวาค่ะ สำหรับการดึงพื้นบัตรขึ้นมานะคะ ให้เราไปที่คำสั่ง Add ค่ะ ไปที่ Background และไปหาไฟล์พื้นบัตรขึ้นมา จากนั้นไปที่สัญลักษณ์ลูกศร สี่มุมด้านขวามือค่ะ จะขยายรูปเต็มพื้นที่ และให้ไปที่คำสั่ง Lock and Layer ด้านซ้ายมือค่ะ ถ้าเราจะดึงรูปพนักงานนะคะ ให้ไปที่คำสั่ง S I D Frame ค่ะ ซึ่งจะปรากฏกรอบสี่เหลี่ยมค่ะ จากนั้นให้เราคลิกไปที่สัญลักษณ์โฟลเดอร์ค่ะ Import Image เลือก Loading Image for File กดโอเคค่ะ จากนั้นให้เลือกหาไฟล์รูปภาพของพนักงานค่ะ แล้วกด Open ขึ้นมาค่ะ ซึ่งส่วนนี้สามารถขยายรูปได้ตามที่เราต้องการค่ะ เมื่อขยายรูปแล้วเราสามารถ Zoom in Zoom out รูปได้ค่ะ ซึ่งสังเกตจากช่อง Preview รูปค่ะ ทางด้านซ้ายมือ ให้เราย่อหรือขยายสี่เหลี่ยมด้านซ้ายมือ เมื่อขยายเสร็จให้เรากด Apply ค่ะ ในส่วนของข้อความจะมีสัญลักษณ์ตัว T ทางด้านซ้ายมือค่ะ ซึ่งถ้าเราต้องการพิมพ์ข้อความสีดำ ให้เลือก T สีดำ Resin Text แต่ถ้าต้องการข้อความสี ให้เลือก T สี Text จากนั้นจะขึ้น Property ของข้อความทางด้านขวามือค่ะ ซึ่งตรงนี้สามารถกรอกข้อความตรงช่องสีขาวด้านบน แล้วคลิกเลือกฟอนต์ขนาดที่ต้องการ หากเราไม่ต้องการพื้นสีขาวหลังข้อความ เราสามารถลบออกได้โดยไปที่ Transparency ทางด้านขวาค่ะ ปรับให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อได้ข้อความและฟอนต์ที่เราต้องการแล้วนะคะ หากต้องการข้อความเพิ่มเติม เราสามารถคลิกขวาที่ข้อความค่ะ แล้วเลือก Duplicate ค่ะ แล้วเลื่อนไปวางตรงไหนก็ได้บนหน้าบัตรของเราค่ะ หากเราต้องการใส่แท่งบาร์โค้ดลงบนบัตร เราสามารถเลือกสัญลักษณ์บาร์โค้ดทางด้านซ้ายมือได้ค่ะ ซึ่งจะปรากฏแท่งบาร์โค้ดขึ้นมา ในส่วนนี้เราสามารถเลือกชนิดบาร์โค้ดได้ค่ะ จากบาร์โค้ด Type ทางด้านขวามือค่ะ และสามารถใส่รหัสของแท่งบาร์โค้ดที่ช่องบาร์โค้ดได้เลยค่ะ หากไม่ต้องการให้โชว์รหัสใต้แท่ง เราก็สามารถติ๊กเครื่องหมายถูกออกตรง Show Tag ได้ค่ะ หากเราต้องการใส่ คิว อาร์ Code นะคะ ให้เราไปที่สัญลักษณ์ สอง ดี Barcode ทางด้านซ้ายค่ะ และเลือกให้เป็น คิว อาร์ Code ที่ สอง ดี Barcode Type ทางด้านขวามือค่ะ นอกจากนี้เรายังสามารถใส่เลขที่ต้องการได้ค่ะ โดยให้เราไปที่ช่อง Data to Encode ทางด้านขวาค่ะ จากนั้นให้เราจัดขนาดของ คิว อาร์ Code ได้ที่ช่อง คิว อาร์ Code Parameter ค่ะ เมื่อเราวางรูปแบบของแต่ละรายการเสร็จ ให้ทำการตั้งชื่อของแต่ละ layer ค่ะ ที่ปรากฏในช่อง Font Size ทางด้านล่างซ้ายมือ โดยคลิกขวาที่ข้อมูล แล้วเลือก Rename Layer ค่ะ เมื่อเราทำการจัดวางรูปแบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำการเซฟไฟล์งาน เป็นการเสร็จสมบูรณ์ในการออกรูปแบบบัตรค่ะ แล้วพบกันใน อี พี หน้าทางช่อง Compete ยี่สิบห้า ค่ะ ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ